โปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ สัญญาณเตือนของโรคไตที่คุณจะต้องรู้นะ ภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะเนี่ยเกิดจากการที่ไตเนี่ยทำงานผิดปกตินะทำให้มีโปรตีนอัลบูมินเนี่ยหลุดออกมากับปัสสาวะ ซึ่งปกติเนี่ยไตจะมีหน้าที่เก็บโปรตีนเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างกายทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ปล่อยให้เล็ดลอดออกมาทางปัสสาวะนะ เมื่อไหร่ที่รั่วออกมาแสดงว่ามีความผิดปกติ และอันตรายของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันรั่วมากยิ่งขึ้นโดยไม่ได้รับการรักษานะคะ อันนี้อาจจะทำให้เราเกิดปัญหาไตวายไตเสื่อมและอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆในคลิปนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะสามอาการเตือนที่สำคัญนะของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ มาให้พวกเราเนี่ยเช็คกัน ใครพร้อมแล้วไปเช็คพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับอาการเตือนอันที่หนึ่งนะคะ ก็คือปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ให้พวกเราสังเกตนะ เวลาที่เราปัสสาวะลงไปในโถเนี่ย มันจะมีลักษณะของปัสสาวะที่เป็นฟองขึ้นมานะ ลักษณะเฉพาะของโปรตีนรั่วในปัสสาวะก็คือปัสสาวะจะเป็นฟองแบบละเอียดมากๆนะคะ คล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่น อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเฉพาะนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เจอปัสสาวะเป็นฟองในลักษณะแบบนี้นะคะ ติดต่อกันมากกว่าสองครั้งนะคะ อันนี้เนี่ยพี่การแนะนำว่าอยากให้พาตัวเองเนี่ยไปเช็คภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะสักนิดหนึ่งนะคะ ใช้เวลาไม่นานเราจะได้ทราบว่าเรามีปัญหาในเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะหรือเปล่า ถ้ามีจะได้รักษากันตั้งแต่เนิ่นๆ และอาการเตือนอันที่สองที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องบวมทั่วตัวนะคะ อาจจะบวมที่ขาทั้งสองข้าง ปลายเท้า หน้า หรือว่าหนังตาบนหนังตาล่าง ที่สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะอยู่ดีๆทำไมถึงบวมขึ้นนะคะ ร่วมกับมีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเป็นฟองร่วมด้วยนะ อันนี้เนี่ยแนะนำเลยไปตรวจปัสสาวะด่วนๆเลยนะคะ การเตือนอันที่สามนะคะ ก็คือมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมปอดนะ สังเกตอาการได้ง่ายๆ ก็คือเหนื่อยนอนราบไม่ได้นะคะ เวลานอนราบแล้วจะรู้สึกว่าหายใจลำบาก หายใจไม่ค่อยสะดวกนะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ เมื่อไหร่ที่ระดับโปรตีนในเลือดลดลงนะคะ หลอดเลือดของเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะเก็บกักน้ำเอาไว้ได้นะ ทำให้น้ำเนี่ยมากองอยู่ตามบริเวณต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในช่องท้องนะคะ สังเกตได้ว่าเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของท้องโตตึงท้องมาน หรือน้ำอาจจะไปขังอยู่บริเวณปอดนะ อันนี้ก็ทำให้น้ำท่วมปอดได้นะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยสังเกตอาการตัวเองสักนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่นอนราบแล้วรู้สึกว่าหายใจลำบาก แต่จะรู้สึกว่าหายใจได้ดีขึ้นเมื่อนั่งหลับหรือว่าเมื่อนอนหมอนสูงนะคะ อันนี้เนี่ยพี่การอยากแนะนำนะคะ หนึ่งก็คือลองไปตรวจปัสสาวะดูสักนิดหนึ่งว่าเรามีปัญหาในเรื่องของโปรตีนรั่วหรือเปล่า แล้วก็สองก็คือลองไปเอ็กซเรย์ปอดดูสักนิดนึง เรามีปัญหาน้ำท่วมปอดอยู่แล้วหรือยังนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคนก็ครบไปแล้วนะคะกับสามสัญญาณเตือนของภาวะโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะ ภาวะอันตรายที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยนิ่งเฉยปล่อยไว้นะ อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมและอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่าเราจะต้องไปเช็คสัญญาณอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ฟองจะละเอียดคล้ายๆกับฟองเบียร์หรือว่าฟองคลื่นนะ เจอซ้ำกันมากกว่าสองครั้งนะคะ แนะนำว่าพาตัวเองไปตรวจปัสสาวะสักนิดหนึ่งนะคะ อาการเตือนอันที่สองก็คือมีอาการบวมทั่วตัว หรือว่าบวมที่ขาบวมที่เท้า บวมที่บริเวณใบหน้าหนังตาบนหนังตาล่างนะคะ โดยไม่ทราบสาเหตุนะ เจอแบบนี้นะ พาตัวเองไปตรวจเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งถ้าหากว่าเกิดร่วมกับปัสสาวะเป็นฟองนะคะ ยิ่งต้องตรวจแบบด่วนๆเลย และอันที่สามนะคะก็คือมีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมปอดเหนื่อยนอนราบไม่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นภาวะอันตรายแล้วก็ฉุกเฉินถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น สาม อาการเตือนนี้ใครเจอรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ